ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มทางลัดนะครับ โปรแกรมที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ไว้ที่ Taskbar นะครับ เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มทางลัดนะครับ โปรแกรมที่เราเปิดใช้งานบ่อยๆนะครับ ไว้ที่ตัว Taskbar ก็คือแถบด้านล่างนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณคลิกขวาสมมติเป็น Google Chrome ตัวนี้คลิกขวานะครับ ให้คุณมาที่ Show More Option นะครับ Show More Option คุณจะเห็นไหมคำว่า Pin to Taskbar ตัวนี้นะครับ ให้คุณคลิกเลย เห็นไหมมันจะเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามา คราวนี้ สมมุติจะเพิ่ม Edge เข้ามานะ Microsoft Edge นะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มอย่างนี้ นะครับ คือลางๆเสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาที่ Show More Option กันนะครับให้มาดูที่คำว่า Pin to Taskbar ตัวนี้ เห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเอาแต่ว่าต้องบอกอย่างนะครับสำหรับบางไอคอนอ่ะอย่างพวกเกมเนี่ย ผมลองกันนะ บางเกมก็ ไม่ได้นะไม่ได้ฮะทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกโปรแกรมได้อยู่นะครับ เป็นพวกโปรแกรมพวกนี้ได้อยู่นะ PDFX เนี่ยลองดู มาที่ตัวนี้แต่ถ้าตัวนี้ ถ้าเราคลิกขวาแล้วนะครับ ถ้าเราคลิกขวาเสร็จตัวนี้ pin to start นะครับ มันจะไปปัก pin อยู่ในตัว start ตัว start ตรงไหนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเลื่อนลงมาเห็นไหม จะมีที่ตัวนี้ ถ้าจะเอาออกนะแถมด้วยเลยนะ ถ้าจะเอาออกนี่ก็ unpin from start นะครับ อันนี้ก็เอาออกนะมันจะหายจาก start ไปนะครับ เห็นไหมหายไปแล้วนะครับ เนี่ยจะเป็นการเพิ่มทางลัดนะ สำหรับตัวโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ ทั้งเพิ่มลงไปในตัว Start ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มไว้ที่แถบ Taskbar นะครับสำหรับวิธีการเอาออก วิธีการเอาออกนะ เกิดคุณไม่แหมมันลายตาเยอะแยะซะเหลือเกินนะ อยากจะเอาออกง่ายๆเลยคุณมาคลิกขวาที่ตัวนี้ แล้วก็ unpin from taskbar นะครับ เห็นไหมตัวนี้เอาเมาส์มาชี้นะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ unpin from taskbar เห็นไหมมันก็จะหายไปนะครับ สำหรับพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อย่าง Microsoft Store เนี่ยนะ คุณก็สามารถเอาออกได้เหมือนกัน ลองดูกันนะ เอาเมาส์มาจิ้มแล้วก็คลิกขวานะครับ ก็ unpin อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ตัว รูปโฟลเดอร์เนี่ยได้เหมือนกัน ตัวนี้ไม่ได้นะ ก็ลองดู ลองเล่นดูกันนะครับ หลักๆเลยมันต้องเป็นโปรแกรมนะถ้าเป็นตัวนี้เดี๋ยวลองใหม่นะ จะเพิ่ม CC เนี่ยไว้ที่แถบ Taskbar ก็มาที่ Show More Option หรือไว้ถ้าจะไว้ที่ Start ก็คือตัวนี้ Pin to Start Show more option แล้วก็มาที่ Pin to Taskbar เห็นไหมเพิ่มขึ้นมาจะลบออกก็คลิกขวา เอาเมาส์มาชี้คลิกขวา Unpin from Taskbar นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มทางลัดนะครับสำหรับโปรแกรมที่ เราเรียกใช้งานบ่อยๆนะ เพื่อความสะดวกนะบางทีผมมันเยอะแยะซะเหลือเกินนะเห็นนะแถบหน้าจอเดสก์ท็อปผมนะ ที่หน้าจอมันเยอะแยะไปหมดบางทีหาโปรแกรมถ้าโปรแกรมมันอยู่ตรงไหน นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนชอบอย่างเงี้ยผมชอบเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะให้มัน เรียกหาเรียกใช้ง่ายๆคุณก็ทำตามที่ ผมบอกก็ได้ ไม่ว่าจะเอาไว้ที่แถบ Taskbar หรือว่า Start ก็ได้ Start เนี่ย ถ้าตรงนี้บางทีมันจะยังไม่สุดก่อนนะครับ คุณเอาเมาส์มาวางแถวๆเนี้ยแล้วที่ลูกกลิ้งที่เมาส์คุณก็กลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะ มันก็จะแสดงตัวโปรแกรมให้ดู ได้เหมือนกันนะครับ ครับยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ